ก็ขอให้นักเรียน โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกนะ ที่ได้ติดตามการเดินธุดงค์มาจนกระทั่ง เหลืออีก พรุ่งนี้อีก1วันนะ ก็ จะครบ การเดินธุดงค์ธรรมชัยบนเส้นทางของมหาปูชนียาจารย์ปีที่3ก็เท่าที่ทราบมา รวบรวมสถิติมาแล้วก็ ที่ผ่านมานี้ ผู้ที่มันร่วมอนุโมทนาบุญ สองฝั่งทางที่พระธุดงค์ กองพันเนื้อนาบุญท่านธุดงค์ผ่านมา400กว่ากิโลเมตรนี้ ก็มีผู้ร่วม มาร่วมโปรยกลีบดาวรวยนะ2 ล้านกว่าแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้จะครบ3 ล้านหรือเปล่านะก็ขึ้นอยู่ว่าพวกเรา จะมา อนุโมทนาบุญกับท่านมากน้อยเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆ ใครมา ก็ขอให้รวยเจ้าค่ะ ทีนี้ ตลอดระยะทางที่ พระธุดงค์ธรรมชัย ที่พระธุดงค์กองพัน เนื้อนาบุญท่านเดินทางมา ความสะดวกทั้งหลายที่เกิดขึ้น ทำให้ท่านได้ เดินไป ครบ ทุก แห่งที่ เป็น สังเวชนียสถานของหลวงปู่ของครูแม่ใหญ่ของพวกเรา ทุกแห่งที่ผ่านมาในระยะทาง400 กว่ากิโลเมตรนี้ ก็ได้รับ ความเมตตา จากทุกหน่วยทุกฝ่าย ตั้งแต่หนึ่ง หลวงพ่อทั้งหลาย ที่ท่านได้เมตตาให้พัก ที่วัดของท่านแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างเลย ก็ต้องกราบขออนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อทุกรูปด้วยเจ้าค่ะ นอกนั้นก็มี สถานที่ที่พวกเราไปพักกันก็คือโรงเรียนบ้าง หน่วยงานบ้าง หน่วยงานทั้งราชการทั้งเอกชนแหละ อย่างคืนนี้ก็เป็นหน่วยงานของกองทัพบก กองทัพขออภัยกองทัพอากาศคือ สนามกีฬา ทูปะเตมีนะ ก็เราได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วนของราชการที่ ให้ที่พัก ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจาก ราชการตำรวจที่ดูแลความสะดวกให้เราทุกสิ่งทุกอย่างจัดการจราจรก็ยังดีเยี่ยม ช่วยกันดูแล <coughs> จัดการจราจรให้ช่วยกันดูแล เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกเหล่าที่มันร่วมกัน ต้อนรับ รวมทั้งดูแล หลวงปู่ทองคำของเราอย่างดีเจ้า เพื่อให้ ทั้งมนุษย์และเทวดานะเวลา พวกเราพักผ่อน เวลากลางคืนก็ ท่านก็ช่วยดูแลให้ความสะดวกเทวดาที่ลงมาเฝ้ารักษาหลวงปู่ด้วยก็ขออนุโมทนาให้ได้บุญเยอะๆด้วยเนอะ ก็ ตลอดเส้นทาง หน่วยงานราชการ คุณครูท่านผอ.โรงเรียน เจ้าหน้าที่พนักงานของโรงเรียน แม้แต่ พ่อค้าแม่ขายสองฟากทาง ท่านอบต.ท่านเทศบาล ทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนในการจะเดินธุดงค์ครั้งนี้ ก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ จะประกอบธุรกิจการงานใด บริหารงานการใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดกันไปทุกภพทุกชาติแน่นะ ทีนี้สำหรับพวกเรานะสำหรับพวกเรา ที่ ไปร่วมกันโปรยดอกดาวโรยก็ดี โรยกลีบดอกดาวโรยช่วยกันเด็ดกลีบดอกดาวโรยช่วยกันเป็นวีทุกวีเลย เนื่องจากมีวีหลายวี <laughs> จำได้ไม่ครบ ก็ต้องขออภัยเลยทุกวีแล้วนะลูกนะ สองมือของพวกเราได้อำนวยความสะดวกให้ พระธุดงค์ท่าน ทำให้ท่านเดินธุดงค์ของท่านได้อย่าง ดีเยี่ยมทำให้ญาติโยมจำนวนเป็นล้านล้านได้ร่วมอนุโมทนา ทำให้แม้แต่รุกขเทวาอากาศเทวา ทั้งเทวดาที่ปนอยู่ในพื้นมนุษย์และเทวดาที่อยู่ตามชั้นต่างๆที่ตามอนุโมทนา ท่านได้อนุโมทนากับพวกเราอย่างเต็มอิ่มเพราะฉะนั้นด้วยอำนาจกุศลผลบุญนี้ ก็ขอให้ลูกๆ กองพลดาวรวยทั้งหลาย วีวีทั้งหลายก็ขอให้ลูกนะ เป็นที่รักเป็นที่เคารพเป็นที่นับถือเกรงใจ ทั้งมนุษย์และเทวดาตลอดไป เหยียบไปถึงไหนก็ขอให้ได้รับการต้อนรับเชื้อเชิญอย่างดียิ่ง ย่ำไปถึงไหนก็ให้บังเกิดมหาโชค มหาลาภตลอดทาง สิ่งใด ที่จะเป็นที่ระคายเคือง ระคายเคืองหูระคายเคืองตา ระคายเคืองมือเท้าระคายเคืองร่างกายและจิตใจใดๆ อย่าได้มาบังเกิดแก่ ลูกๆหลวงพ่อทั้งโลกเลย แล้วก็ขอให้พวกเรา ทุกคนนี้ที่ได้ร่วมกันสร้างความสำเร็จให้ในการเดินธุดงค์ ก็ขอให้ทุกท่านแหละนะเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย แตกฉานวิชาธรรมกายก็ได้โดยง่าย ไปทุกภพทุกชาติ และเป็นมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป จะหลับจะตื่นจะยืนเดินนั่งนอน ก็ให้พบแต่สิ่งที่มีเป็นมงคล จะหลับจะตื่นจะเดินจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะกำหนดนึกถึง แม้ดาวรวยตลอดเส้นทางตั้ง400กว่า500กิโลเมตร ก็ขอให้สามารถนึกได้สมใจ และความสำเร็จทั้งหลาย ที่เราทำให้กับพระธุดงค์ตลอด400กว่ากิโลเมตรนี้ จงนำความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างในการไปถึงที่สุดแห่งธรรมให้แก่พวกเราได้เป็นอัศจรรย์จงทุกภพทุกชาติตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญ